วันนี้เราจะมาสอนทำไอที่อะไรอ่ะ เป็นเส้นๆแบบหัวแบบนี้ แบบนี้เลย เดี๋ยวจะมาสอนทำกันอ่ะให้เราเข้ามาก่อนเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวของมีมีที่ไม่รู้ไม่รู้จักนะ ให้เราเข้าเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนทำ ทำง่ายมาก แต่เข้ามาแล้วนะมันกำลังโหลดอยู่ให้เรากดข้ามไปเลยให้ ให้เราเลือกว่าจะเอาแบบไหน ไอจะแบบเส้นที่เราใช้ทำและให้ใส่ชื่ออีเมลของเพื่อนหรือตัวเองไว้เช่นกันอ่า ง่ายมาก เห็นไหมแล้วมันก็จะขึ้นรูปมาแล้วก็นิง อันนี้เช่นนะนิงโนศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ เห็นไหม มันใส่ชื่อแบบชื่อที่เรากำหนดเองได้ไหมเดี๋ยวลองสิ ไม่ได้เราต้องใส่ชื่ออีเมล อ่ะแล้วก็ กดเล่นเลย เห็นไหม เนี่ย ง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราทำให้เพื่อนที่ขอมา เอฟ ซี ที่ขอมา แล้วเราจะแบบไหนเต้นรำท่าโกรธหรอ มันจะมีคนเดียวเต้นรำท่าโกรธไหนลองสิ น่ะเห็นไหม โอ้เพลงเพราะจัง อะไรพักพวกอ๋ออันนี้
แมว
มากินแล้ว
กิน
กิน
ป้าไม่ได้กิน
กินแล้ว ใส่อ่ะ นี่ก็ให้เราใส่ชื่อคนหนึ่งไว้
นี่อะไรอ่ะ
เอฟ ซี บิ๊กหนึ่งสาม อ๋อ ไม่มีหรอ เดี๋ยวนะ อะไร อะไร ลบทีออก
เออแม่เอาไปอาบน้ำ
เอฟ ซี บิ๊ก เอออันนี้ไว้ มีไหมมีแล้วเราก็กดเล่นอีก สงสัยว่าทำไมแขน มันต้องลอยอ่ะเออ แต่สนุกเนาะ เห็นไหมเสร็จแล้ว แค่นี้ไม่ยากเลย บ๊ายบาย